สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แอดมินก็มาช้าหน่อยนะครับ ก็เนื่องด้วยจาก ติดภารกิจครับ แต่ก็อดที่จะมาพูดคุยกับ FC ไม่ได้นะครับพี่น้อง ครับสำหรับงาน วันที่ 13 นะครับ ที่ได้ผ่านพ้นไปนะครับ ก็เป็นชุมชน จีนแคะนะครับห้วยกระบอกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ พี่น้อง บรรยากาศก็สนุกสนานนะครับน้องต้นข้าวก็เปลี่ยนลุคการแต่งตัวนะครับ พี่น้อง ส่วนวันที่ 16 นะครับ พี่น้อง 16 กันยาก็คือวันนี้นะครับ พี่น้องเลยก็เตรียมตัวกันอีกคืนนึงครับ นอนดึกอีกแล้วครับ พี่น้อง งานทิ้งกระจาดเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เวลา 2 ทุ่ม ตรงนะครับ พี่น้อง เตรียม หน้าจอเลยนะครับ เตรียมดู เตรียมชมครับ ครับส่วนวันที่ 17 18 ก็น่าจะหยุดนะครับสำหรับน้องต้นข้าวก็ยังไม่มีโปรแกรมงานลงมานะครับ พี่น้อง ก็อาจจะมีเพิ่มมาทีหลังนะครับ ก็คอยติดตามเพจของน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้อง ส่วนวันที่ 21 นะครับ ขออภัยครับวันที่ 19 นะครับ พี่น้อง ก็จะเป็นที่วัดทวีภูลลังสรรค์นะครับ องครักษ์นครนายกนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่น้องไปทำการแสดงนครนายกนะครับ พี่น้อง แอดมินก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ เพราะว่าดูแต่ คอนเสิร์ตอย่างเดียวครับ ดูไปดูมาจนเบลอเมื่อละครับ ลืมวันลืมคืนแล้วครับ พี่น้องเลย ส่วนวันที่ 21 นะครับ ก็จะเป็นบ้านโป่ง ราชบุรีนะครับ พี่น้องก็เป็นงาน The Cell Camp นะครับ พี่น้องเอ้ย ครับที่เป็นไฮไลท์ของ 2-3 วันนี้ก็คงจะไม่พ้นน้องต้นข้าวก็ได้รับเกียรตินะครับ ได้รับเกียรติบัตรนะครับ เยาวชนดีเด่นนะครับ น้องก็ได้เดินทางไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยี ทักษิณาบริหารธุรกิจกทมนะครับ เพื่อไปรับรางวัลเยาวชนดีเด่นนะครับ พี่น้องก็ดีใจกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ รางวัลนี่ก็เป็น รางวัล น่าจะเป็นรางวัลแรกนะครับสำหรับน้องต้นข้าวรางวัลระดับประเทศนะครับ เชื่อว่าน้องก็คงจะได้รับอีกหลายรางวัลนะครับ ที่ ต้องมีเข้ามาแน่นอนล่ะครับ พี่น้อง แอดมินก็ ดีใจกับน้องล่ะครับ ก็ เชื่อว่า FC ทุกคนที่ได้ติดตามดูก็คงจะดีใจกับน้องต้นข้าวด้วยเช่นกันนะครับ ครับช่วงนี้ก็มีข่าวสารมากมายนะครับที่ออกมาเกี่ยวกับ น้องต้นข้าวเกี่ยวกับประเด็นดราม่าหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะมันมีหลายช่องที่ เขามาทำ ข่าวเกี่ยวกับป้าน้องนะครับพี่น้อง ก็มี YouTube หลายช่องนะครับที่เอาข่าวสารของน้องไปลงนะครับ และล่าสุดก็มีข่าวของ ทางเพจ น่าจะเป็นของครูนิวนะครับแอดมินก็ ดูจากภาพที่แชร์มาอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ มารยาทนะครับก็คือ เกี่ยวกับการตัดคลิปบางช่วงบางตอนของน้องต้นข้าวที่มาทำการแสดงก็คือ ไม่ให้ตัดนะครับก็คือให้เพจหลักเขาลงก่อนประมาณนี้นะครับแล้วก็ ประเด็นก็ข่าวดราม่าก็คือ ไม่อยากให้ทางช่อง ที่ทำข่าว ของน้องต้นข้าว มุ่งหวังผลประโยชน์ ในเรื่องดราม่าเกินไปนะครับ ซึ่งแอดมินก็ ไม่ได้มุ่งหวัง ข่าวดราม่านะครับแอดมินก็ไม่เคยชอบข่าวดราม่านะครับแอดมินจะเน้นไปทาง ข่าวสารแจ้งให้ FC ได้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับไทม์ไลน์ การทำงานของน้องต้นข้าวนะครับ ที่ ติดตามน้องต้นข้าวก็เชื่อว่าทุกคนมีวิจารณญาณนะครับ พิจารณานะครับข่าวไหนข่าวจริงข่าวไหนข่าวลวงนะครับ บางช่องก็ เสนอข่าวไปตามวิธีทางของเขานะครับแอดมินก็ไม่อยากจะก้าวล่วงของช่องอื่นนะครับแต่สำหรับช่องของแอดมินเองก็ไม่เน้นข่าวดราม่านะครับเน้นข่าวสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ พูดคุยกับ FC ให้กำลังใจกันไปนะครับพี่น้อง แอดมินก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็พูดคุยกับแอดมินนะครับ เพราะแอดมินเป็นคนขี้เหงาครับไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับพี่น้อง ก็มีแต่ FC นี่แหละครับที่ เป็นเพื่อนพูดคุยนะครับ ในวันที่ 25 นะครับน้องจะไปทำการที่วัดท่ากระบือนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่น้อง ก็เป็นงานใหญ่นะครับงานนี้ก็มีศิลปินมากมายนะครับที่จะมาร่วม งานนะครับ งานเขามีหลายวันนะครับก็มีดาราศิลปินหลายคนนะครับ อาทิเช่นลำไยไหทองคำนะครับ แล้วก็อีกหลายท่านนะครับพี่น้อง แล้วน้องต้นข้าวก็ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้รับเกียรติไปในงานวัดท่ากระบือนะครับจัดเป็นงานใหญ่ ก็คอยติดตามรับชมนะครับน้องต้นข้าวก็จะได้พบเจอกับน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะครับพี่น้อง น้องไรอันกาจบัณฑิตก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในกระแสตลอดครับแล้วก็มีงานทางทีวีโดยตลอดนะครับพี่น้อง อย่างเช่นไม่หมดหนี้มหาโชคนะครับซึ่งเป็นรายการประจำของ ไรอันกาจบัณฑิตนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แอดมินก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชอบน้องไรอันนะครับพี่น้อง แล้วก็น้องต้นข้าวก็จะได้พบเจอกับน้องไรอันนะครับเพราะว่ามาทำการแสดงในวันเดียวกันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับแอดมินก็อยากไปมากเลยนะครับแต่แอดมินก็ไม่มีทุนทรัพย์นะครับพี่น้องเราอีกอย่างหนึ่งบ้านแอดมินก็อยู่ไกลมากนะครับ ก็คงไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับแต่ก็คงจะ ดูทางไลฟ์สดนี่แหละครับพี่น้อง ครับก็ฝาก FC ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้แอดมินนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
หนูไปกับย่านะคะสองคนด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เอาลำโพงนะคะ หอบขึ้นรถกันไปนะคะ ฝนตกฟ้าร้องนะคะหนูก็สู้กับย่าสองคนนะคะ หนูนึกไม่ถึงเลยค่ะพี่ปิง ว่าวันนี้นะคะหนูจะมีเวทีเป็นของตัวเอง มีพ่อพ่อแม่แม่ที่รักนะคะหนู รักในเสียงเพลงของหนูนะคะ หนูคิดถึงที่สุดนะคะคือการเปิดหมวกนะคะหนูสัญญาค่ะว่าในวันที่หนูว่างนะคะจากภารกิจ หนูจะไปยืนเปิดหมวกนะคะในที่เดิม ที่หนูเคยมา ในที่ที่เดิมนะคะ ที่สร้างให้หนู มีวันนี้ค่ะ
เกิด